โมโคเซ่ poly hydroxy acid
ตัวนี้เนี่ยก็คือมันทำหน้าที่เหมือนผลัดเซลล์ผิวทำให้รอยดำรอยจากสิวนั่นน่ะจางลง แม่ฝนก็ทดลองใช้อยู่หน้าตรงบริเวณที่เป็นฝ้าเนี่ยก็ใสขึ้นด้วย
เพราะว่าอีไม่ชอบพวกทรีทเมนต์ AHA อะไรที่มันแรงๆ อยากหาอะไรที่ผลัดเซลล์ผิวได้จริง แล้วก็ ไม่ต้องมาแสบทรมานดีเกินเกินตัวนี้แหละ
เป็นเหมือนน้ำไม่เหนียว มันก็แบบลื่นๆอะไม่หนักหน้า นะคะ ก็สามารถทาให้ทั่วใบหน้า
เราก็จะไม่ระคายเคืองรับประกันได้ว่าคนผิวแพ้ง่ายเนี่ยสามารถผลัดเซลล์ผิวได้เหมือนคนอื่นแล้ว ถ้าเราสามารถผลัดเซลล์ผิวได้อย่างรวดเร็วเนี่ยหน้าเราก็จะใสหากันดูนี่
อย่าเพิ่งเชื่อจนกว่าคุณจะได้ลองใช้เอง โทร 0846132424 หรือ www.mokose.com
โอเค
พูดถึงโปรเจกต์นี้นิดนึงครับอาเธอร์ไปไงมาไงมาร่วมงานได้ไงครับ
ครับผม
แล้วเรารับอะไรยังไงบ้าง
ไปมายังไงไปไงมาไงใช่ไหมครับโปรเจกต์นี้ก็คือ ด้วยความที่ว่าอยู่ All Star อยู่แล้วครับแล้วก็เมื่อผู้ใหญ่เขาคุยกันว่าเฮ้ยเราจะมีProject10 เราจะมีโปรเจกต์ที่เราจะเอาหนังสือมาทำเนี่ยก็รู้สึกว่าเฮ้ยเขาชวนเราก็รู้สึกว่าเราอยากจะมีส่วนร่วมเราอยากจะมีโอกาสที่จะแสดงอยู่แล้วด้วยครับแล้วก็ เรายิ่งอ่านหนังสือเราก็ยิ่งรู้สึกว่า เราอยากทำจริงๆครับ
ตื่นเต้นไหมคะต้องมาร่วมกับโปรเจกต์นี้
ไม่ตื่นเต้นครับผมรู้สึกสนุกมากกว่าครับเพราะว่าเราปกติเนี่ยในบทบาทนักแสดงเนี่ยเราก็จะแสดงอย่างเดียวใช่ไหมครับแต่พอเป็นบทบาทของการร้องเพลงด้วยเราก็ได้ทำอะไรใหม่ๆการเต้นการที่ต้องเป็นขวัญใจของน้องๆอีกรุ่นหนึ่งเนี่ยมันเป็นอะไรที่ใหม่แล้วผมว่าน่าตื่นเต้นมากครับ
เอาไมค์ที่ถืออยู่ปัก
เออ
อาเธอร์หมด
ถือว่านี่เป็นครั้งแรกใช่ไหมคะของการได้มาร้องเพลง
ใช่ครับถือว่าเป็นครั้งแรกที่ได้มาร้องเพลงเป็นอัลบั้มจริงจังอะครับคือก่อนหน้านี้เรามีแบบไปตามรายการต่างๆอยู่แล้วแต่ว่านี่จะเป็นครั้งแรกที่ได้ออกอัลบั้มมีเพลงเป็นของตัวเอง
เป็นไงบ้างคะได้ทำงานกับพี่ชมพู
พี่ชมพูเป็นคนที่คือเราได้ยินชื่อพี่ชมพูมาตั้งแต่เด็กแล้วคือ ตั้งแต่ได้ยินชื่อก็ประทับใจมากแล้วพอยิ่งเราได้เจอได้คุยกับเขาเนี่ย เขาเป็นคนที่โค้ชให้เรารู้จักวิธีการร้องเพลงอย่างถูกวิธีมากแล้วก็เป็นคนที่ร่วมงานด้วยสะดวกง่ายมากครับ ครับผม
คิดว่านอกจากการแสดงต้องปรับอะไรเยอะมากขึ้นไหมคะสำหรับโปรเจกต์นี้
สำหรับโปรเจกต์นี้จะเป็นเรื่องการร้องเพลงครับที่ต้องเข้าไปเรียนร้องเพลงบ่อยๆครับเพราะว่า เราไม่มีพื้นฐานตรงนี้ไงเราก็ต้องมาแบบมาหัดใหม่มาเรียนรู้ที่จะร้องเพลงอย่างถูกวิธีครับ ครับผม
มีถามเจฟฟี่ถามอะไรบ้างไหมคะว่ามีทริคอะไรไงไหม
พี่เจฟนี่ก็คือจะเป็นเรื่องการแสดงไง
เออ
แล้ว พอเราอ่านหนังสือพี่เจฟเห็นหนังสือตอนแรกพี่เจฟหัวเราะ
อ่าฮะ
เพราะว่าคือตอนแรกเขาไม่รู้ว่าเป็น Project10 เขาเห็นปั๊บเขาก็หัวเราะแบบเฮ้ย
อ่านหนังสือแล้วเหรอ
น้องอ่านอย่างนี้ด้วยเหรออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ พอเขารู้ว่าเป็นจะเป็นมิวสิกวิดีโอเป็นเพลงเขาก็แสดงความยินดีแล้วเขาก็เชียร์ครับ ครับ
ได้เล่นแล้วเป็นไงบ้าง สำหรับมิวสิกวิดีโอ
มิวสิกวิดีโอยังไม่ได้เล่นเลยครับ ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของ การตอนนี้กำลังแต่งเพลงกันอยู่ แล้วก็จะมีการอัดเพลงเร็วๆนี้ครับ
อ่า
ใช่ แต่ว่ามิวสิกวิดีโอเนี่ย เรา
ต้องรออีกสักพักหนึ่ง
ต้องรออีกสักพัก แต่ว่าเราทำการบ้านกันมาดีครับ คือทุกคนจะได้หนังสือไป และมิวสิกวิดีโอก็จะเป็นฉากจากหนังสือเล่มนั้นจนหมดเลยครับ
ถามถึงงานแสดงบ้างงานละครบ้าง
ครับผม
ตอนนี้อะไรไงบ้างครับ
ตอนนี้ก็ไฟในวายุถ่ายกำลังจะเสร็จแล้วครับ แล้วเดี๋ยวปีหน้าเนี่ยก็จะมีโปรเจกต์ ปีหน้าเนี่ยผมยังไม่รู้เลยว่าจะมีละครเรื่องอะไรบ้าง แต่ว่ามีแน่นอนครับ ก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันครับ
เยอะไหมคะเท่าที่ทราบมาสำหรับละคร
เยอะเท่าที่ทราบรู้ว่ามีต้นปีน่าจะมีเรื่องหนึ่งครับ แต่ว่ายังไม่รู้ชื่อเรื่องยังไม่อะไรเลยครับ ก็ยังรอติดตามอยู่ครับ
มีบทบาทไหนที่อยากเล่นอีกไหมคะ
บทบาทไหนที่ตอนนี้เราก็ได้เล่นเป็นคุณชายแล้วนะ <laughs> บทบาทไหนที่อยากเล่นนะครับ ผมก็ยังอยากเล่นเป็นอุ้ยโทษครับ ผมก็ยังอยากเล่นบทบาทเป็นทหารครับ เพราะว่าพี่คิดได้เล่นเป็นทหารเรือใช่ไหมครับ ทุกคนจะจำบทบาทพี่คิดได้ พี่เจเป็นทหารบกไปแล้ว
ไม่อยากเป็นทหารอากาศ
ผ่าน
เธออยากเป็นทหารอากาศไม่ก็เป็นตำรวจอะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะ work ครับ ก็น่าจะได้ครบเวลาตั้งรูปที่บ้านโชว์จะได้แบบ
สามเราทับเลย
ครบทุกเหล่าทัพแล้วนะครับ ก็จะมีบทบาทที่นี่ที่อยากเล่น แล้วก็ยังอยากเล่นแบบเป็นผู้ชายโรแมนติกอะไรอย่างงี้ยังอยากเล่นอยู่ครับ ครับ ยื่นถึงไหมครับพี่ สงสารไหมปะ โอเค
เรียกว่าก็มีงานเข้าอย่างต่อเนื่องเหมือนกัน
มีงานเข้าอยู่เรื่อยๆครับครับ
แต่ปีหน้าจะมากกว่านี้เนาะสำหรับ
ปีหน้าต้องมากกว่านี้อยู่แล้วครับ เพราะว่าเราก็ตั้งใจแล้วเราก็ได้เจอผู้ใหญ่หลายคนเขาก็แบบเชียร์เขาก็ส่งเสริมครับ
แสดงว่าตอนนี้ก็คือเข้าหาผู้ใหญ่มากขึ้นเมื่อผู้ใหญ่เรียกเข้าไปคุยเยอะขึ้น
ครับก็คือจะเป็นผู้ใหญ่ที่รู้จักกันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะมีทั้งอาด้วย แล้วก็จะมีผู้ใหญ่ที่ทางออสตาพาไปเจออะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ มั่นใจว่าปีหน้าจะเป็นปีที่จะได้เห็นผมทำอะไรเยอะๆครับ ครับผม
ตอนนี้สุขภาพพี่เป็นไงบ้างคะ
สุขภาพของพี่คิดใช่ไหมครับ ตอนนี้สุขภาพพี่คิดค่อนข้างดีครับ คือพูดถึงแล้วกำลังใจดีแล้วก็เขาก็ ยังไงครับ เดินเหินได้เกือบปกติ คืออาจจะไม่ได้ 100% ไม่สามารถวิ่งได้ อาจจะไม่สามารถ ว่ายท่าผีเสื้อได้นะครับ แต่ว่า โดยรวมแล้วถือว่าสุขภาพดีครับ
พี่คิดมีบ่นไหมคะว่าคิดถึงงานละครอยากมาลองร่วมแจมบ้าง
พี่คิดบ่นตลอดเลย
เหรอ
พี่คิดอยากมีงานด้านละครจะตายอยู่แล้ว คือพี่ชายผมทั้งสองคนเนี่ย เขาก็แบบเขาคิดถึงวงการนี้อยู่แล้วเขาอยากกลับมาทำเขายังคง นึกออกไหมเราเป็นนักแสดงอ่ะเราจะมีอยู่แล้วในใจว่าเฮ้ยอยากได้บทแบบนี้เฮ้ยถ้าเราเล่นเรื่องนี้เราจะเล่นแบบนี้ คือทั้งสองคนเขาก็ยังมีตรงนี้อยู่ครับ ใช่
แล้วมีผู้ใหญ่ติดต่อเข้าไปไหมคะสำหรับพี่คิด
สำหรับพี่คิดนี่อาจจะยังนะครับ ฉะนั้นผู้ใหญ่คนไหนนะครับ ที่สนใจเอาพี่ผมไปแสดงละครนะครับ ก็สามารถติดต่อกันได้นะครับ อาจจะมีเบอร์กันอยู่แล้วนะครับก็
เรียกว่าคิดถึงกันเลยทีเดียวเนาะ
ใช่ก็ฝากด้วย จริงๆเอาไปเล่นสามพี่น้องเรื่องเดียวกันก็ได้นะครับ น่าจะสนุกนะครับ <laughs> ครับผม โอเคขอบคุณครับ
เพียงแค่กดรับสมัครรับข้อมูลเป็นสมาชิก YouTube PR Variety คุณก็จะไม่ตกเทรนด์กับคลิปข่าวบันเทิงสด ด่วนเด็ดเผ็ดร้อนแบบฟรีๆก่อนใคร และถ้าคุณเป็นคอละครที่ชอบนำกระแส เรามีเรื่องย่อแบบไม่จำกัดค่ายให้อัปเดตแบบจุใจ กระแสเบื้องหลังอีเวนต์สุดแซ่บกองละครสุดฮิตแบบ unseen ที่คุณต้องร้องว้าว พร้อมเซ็ตดวงการงานการเงินความรักแบบแน่นๆไม่เสียเงินทุกสัปดาห์กับ www.prvariety.com ก็จะครบจบได้ในหนึ่งเดียว